ช่วยกันร้องท่อนมาสักครู่นี้อีกสักครั้งหนึ่งครับ รักเก่ายังไม่กลับครับผม
รักเก่ายัง
นับอีกแล้วอ่ะ
ไม่ กลับ
ได้หมื่นสองนับอีกแล้ว
ดังๆครับผม
ไม่กลับมา คอยลงคอยค่ะ นับวนไปวนมา
มือด้วยมือด้วย
จึงลืมรักพี่
ดังดัง
ที่ข้า ไปไหนอ่ะ ขออีกสามร้อยเนี่ยให้ขออีกสามพันเนี่ยให้อีกสามพันเนี่ย
สวัสดีครับไพเราะสนอหู
จุกรูเนี่ยมีจุกรูด้วย
อ่ะให้เพิ่มให้เพิ่มไปไปเร็ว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 
เราไม่ได้เจอเขาทุกวันไม่ได้เจอ ไรอันมานานพอสมควร
ครับ ครับผม
อ่าจัดไป
ยังพอจะจำเพลงที่เราร้องที่เราให้ไรอันร้องทุกงานทุกงานได้ไหม
ปิดไปที่หมื่นห้านะคะทุกคน
ครับเราต้องมาพูดครับ
อ๋อ
จำได้ครับ
โชคดีครับแฟน
โชคดีครับแฟน
พอได้ไหมครับ
ไอ้ก็
เดี๋ยวหลายๆคนก็คงจะอยากฟังเพราะว่าไรอันก็มักจะร้องเพลงนี้กับเขาทุกครั้ง
ขอบคุณนะคะคุณยาตามมาปิดให้นะคะเป็นหมื่นห้านะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ครับผม
ครับขออนุญาตอีกสักเพลงหนึ่งนะครับตรงนี้ โชคดีครับแฟนครับ ยังไงแล้วให้กำลังใจกันต่อไปนะครับผม
หมื่นห้านะจ๊ะ ของแม่อังห้าร้อย แล้วก็ ลูกทิวไม่ได้มาค่ะลูกทิวไม่ได้มาค่ะ แล้วก็ของพี่ใหญ่ พี่ใหญ่เก้าร้อยให้หนึ่งพันมา ให้ของพี่ใหญ่ ของแม่อังไปแล้วของพี่ใหญ่ไปแล้วหมดจบนะคะ
โชคดีครับแฟนๆทุกท่าน คราวหน้ามีงานค่อยมาเจอ กันใหม่ ขอให้โชคดี ผมนี้ขออวยพรให้ แฟนหญิงแฟนชาย
แม่มาหา
โชคดี ทุกคน
มาไกลด้วย
มือครับ
มารถตู้ มาจากปี๊บเนี่ย
นั่งรถไกลใช่ไหม
นั่นนะเหมารถตู้มาตลอด
เขาบอกว่าธันวาใช่ไหม ขอให้โชคดีเถิดนะครับหน้า
นี่ อะไรนะแม่
หากคุณช่วยพา คราวหน้าผมมาอีกคน
จริงๆครูกันจะมาด้วยป่ะ
หวังว่าแฟน
แต่ครูกันไม่สบาย
ทุกคน คงจะไม่
ขาดตา
ด่วนลืม ผมนี้เป็นนักร้องน้องใหม่ ได้รับแรงใจ จากแฟนๆใจแสน ผมขอขอบคุณครับผมจะไม่ขอลืมที่ปรบมือกันหลายคืน จากที่อื่น ทีวี โชคดี ครับแฟนๆทุกท่าน คราวหน้ามีงานค่อยมาเจอ อีกที พอสิ้นเสียงเพลงของผมเพลงนี้ช่วยปรบมือให้ผมที ขอให้โชคดี ช่วยหน่อยเหนื่อยช่วยหน่อย
เชิญครับแฟนแฟน
ขอบคุณครับ
ผมก็ขอขอบคุณไรอันด้วยเพราะว่าปกติแล้ว
แม่เอาอะไรมาให้ลำไยเหรอ
ไรอันมาเวทีของ สอนสุพรรณเนี่ย
ครับผม
จะร้องเพลงนี้เป็นประจำและหลายๆคนก็ชอบกัน